การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปิดสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น PEA VOLTA HUB แห่งแรกของประเทศไทย โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานสำหรับจังหวัดขอนแก่น เป็นเมืองขนาดใหญ่ และมีสถิติการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดในภาคอีสาน ภายในสถานีติดตั้งเครื่องอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า ประเภท DC Super Fast Charge และ DC Fast Charge ที่มีกำลังในการชาร์จสูงสุดจำนวน 5 เครื่อง 10 หัวชาร์จ Fast Charge 180 กิโลวัตต์จำนวน 4 เครื่อง 8 หัวชาร์จ และ Super Fast Charge 360 กิโลวัตต์จำนวน 1 เครื่อง 2 หัวชาร์จ ที่สามารถชาร์จพร้อมกัน 10 คัน สูงสุด 1,080 กิโลวัตต์ รองรับการอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคล และยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะขนาดใหญ่ นอกจากนี้ภายในสถานีมีลานจอดรถเพิ่มเติม พร้อมโครงหลังคาสำหรับให้บริการจำนวน 16 ช่องจอด พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการ โดยได้เปิดให้ประชาชนสามารถใช้บริการตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา
ขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองที่มีกลุ่มผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมากที่สุดในพื้นที่ของภาคอีสานที่เนี่ยเป็นฮับที่ใหญ่ที่สุดและดีที่สุดในเมืองไทยเป็น DC ขนาด 360 และสามารถเพิ่มโมดูลได้ถึง 420 กิโลวัตต์อีก 4 เครื่องเป็นขนาด 180 มั่นใจเลยครับว่ามาชาร์จที่ PEA VOLTA Hub ขอนแก่นถ้ามาอีสานนี่โหลดเลยนะครับแอปพลิเคชัน PEA VOLTA ครับหัวไหนว่างแวะเข้ามาชาร์จได้แถบจากถนนใหญ่นิดเดียวเท่านั้นเองครับมีความสะดวกสบายครับ